เปิ้ล นาครยินดีลูกชายหลังน้องออก้าคว้าแชมป์เจ็ตสกีโลก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นอย่างมากซึ่งลูกบ้านนี้ได้ทำเอาคนเป็นพ่อแม่อย่างเปิ้ล นาครและจูนกษมาภูมิใจในตัวลูกชายอย่างน้องออก้าที่ล่าสุด 9 ตุลาคม 2565 สามารถคว้าแชมป์เจ็ตสกีโลก WGP1 Jet Ski World Series 2022 และเป็น Perfect Game รุ่นที่อายุน้อยที่สุด โดยเปิ้ลก็สุดภูมิใจที่ลูกชายสามารถทำตามความฝันของพ่อได้สำเร็จพร้อมลงข้อความว่าออก้าได้แชมป์โลกแล้วขอบคุณที่ทำให้ฝันของพ่อเป็นจริงจากการที่ลูกทุ่มเทลูกรักลูกตั้งใจลูกซ้อมหนักมากๆที่สุดเสียน้ำตานับครั้งไม่ถ้วนเพื่อแลกมากับประสบการณ์มากมายเกินเด็กวัย10 ขวบที่ต้องเจอ วันนี้จึงเป็นวันที่วิเศษที่สุดตั้งแต่พ่อเกิดมาขณะที่จูนก็เผยว่าในที่สุดออก้าก็ทำได้แล้วมอบรางวัลนี้ให้พี่ๆชาวไทยกับการเป็นตัวแทนของประเทศไทยที่อายุน้อยที่สุดออก้าแข่งรุ่นจูเนียร์ที่ 10-12 สต็อกได้ที่ 1 ของโลกและอายุน้อยที่สุดของโลกและเขาก็ยกให้ออก้าเป็น Perfect Game รุ่นที่อายุน้อยที่สุดเพราะไม่ง่ายเลยที่จะเข้าที่ 1 ได้ทั้ง 3 moto และรุ่นจูเนียร์ที่ 10-12 Stock Light ได้ที่ 8 ของโลกและรุ่นที่เกินคาดหมายรุ่น Pro Sport Slalom เด็กที่อายุน้อยที่สุดไปแข่งกับพี่ๆรุ่นโปรออก้าคว้าที่ 2 มาได้ออก้าเอ้ยขอบคุณนะลูกขอบคุณความฝึกซ้อมความอดทน ที่ไม่เคยบ่นเลยมีวินัยตามตารางที่ป้าวางไว้ออก้าได้ทำประสบการณ์ดีๆครั้งนี้ด้วยตัวเองจำมันไว้นะลูกและพัฒนาตัวเองต่อไปเป็นนักกีฬาที่ดีทั้งกายและใจนะลูกทั้งนี้เปิ้ลยังได้โพสต์ไว้อาลัยให้แก่เหตุการณ์หนองบัวลำพูด้วยว่าวันที่พ่อแม่ทุกคนดีใจ แต่เฉกเช่นกันนะช่วงเวลาเดียวกันนี้กลับมีพ่อแม่ของเด็กน้อยหลายคนต้องเสียใจขอมอบรางวัลแชมป์โลกนี้ให้เด็กน้อยทั้งหลายที่ต้องจากไปขอร่วมไว้อาลัยหนองบัวลำพูสนับสนุนเยาวชนไทย